สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่บทเรียนออนไลน์ กลุ่มสาระการเรียนรู้ สุขศึกษา และพลศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โดยครูศิรัญญา น้อยวานิชค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 การสร้างและรักษาสัมพันธภาพกับผู้อื่นนะคะ การสร้างและรักษาสัมพันธภาพกับผู้อื่น เราจะแบ่งได้เป็น 2 ด้าน คือ ความสัมพันธ์ของการสร้างและรักษาสัมพันธภาพ และปัจจัยที่ทำให้การทำงานกลุ่มประสบความสำเร็จ สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนด้านความสัมพันธ์ของการสร้างและรักษาสัมพันธภาพนะคะ ซึ่งจะแบ่งย่อยได้เป็น 3 ด้านคือ การสร้างและรักษาสัมพันธภาพกับสมาชิกในครอบครัว การสร้างและรักษาสัมพันธภาพกับเพื่อน และการสร้างและรักษาสัมพันธภาพกับบุคคลอื่น ความสำคัญของการสร้างและรักษาสัมพันธภาพ ถ้าครอบครัวเราให้ความสุขโดยการให้เงินแต่ไม่ให้ความอบอุ่นกับลูกหรือคนอื่น ครอบครัวนั้นจะเป็นอย่างไร นักเรียนลองคิดดูสิคะว่าถ้าครอบครัวไม่มีความสุขเลย ให้เงินให้เงินอย่างเดียวนะคะ นักเรียนจะชอบครอบครัวแบบนี้ไหมนะคะ มนุษย์เรานะคะต้องดำรงชีวิตอยู่ร่วมกับผู้อื่น เริ่มตั้งแต่ที่บ้านนะคะ บ้านคือที่อยู่อาศัยที่เราเกิดมานะคะ เราก็อยู่ที่บ้านนะ ต่อพอเราเริ่มโตขึ้นเราก็จะมาโรงเรียนนะคะ พอจบการศึกษาก็จะเป็นที่ทำงานนะคะ ดังนั้นทุกคนเนี่ยต้องมีน้ำใจนะคะ มีน้ำใจไมตรีเอื้ออาทรต่อกันนะคะ สร้างและรักษาสัมพันธภาพกับผู้อื่นเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะ ที่จะทำให้เราทุกคนเนี่ยอยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างมีความสุขนะคะ การสร้างและรักษาสัมพันธภาพกับสมาชิกในครอบครัวนะคะ คุณพ่อนะคะ คุณแม่นะคะ บ้าน ลูกชาย ลูกสาวนะคะ เป็นสมาชิกในครอบครัวของเรานะคะ 1นะคะ เราควรที่จะมีความห่วงใยเอาใจใส่ช่วยเหลือสมาชิกในครอบครัวนะคะ 2 ใช้เวลาว่างทำกิจกรรมหรือพูดคุยกับสมาชิกในครอบครัวเป็นประจำ หาช่วงเวลา เช่นเวลาทานข้าวนะคะ ก็พูดคุยนะ ถามถึงสารทุกข์สุขดิบต่างๆนะคะ 3 ช่วยเหลืองานในครอบครัวเท่าที่จำเป็นได้ แล้วก็ทำหน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุดนะคะ ตอนนี้เราเป็นนักเรียนนะคะ หน้าที่ของเราก็คือตั้งใจเรียนหนังสือนะคะเราก็ต้องทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดนะคะ 4 พูดจาไพเราะอ่อนหวาน มีกิริยามารยาทสุภาพเรียบร้อยกับทุกคน 5 รู้จักยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น ไม่เอาแต่ใจตัวเอง 6. มีน้ำใจรู้จักการแบ่งปันและเสียสละให้ผู้อื่น 7. ช่วยครอบครัวแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในครอบครัวนะคะ 8. รู้จักการให้อภัยไม่ทะเลาะเบาะแว้ง 9. แสดงความรักต่อกันเป็นประจำเสมอ 10. ลูกต้องเคารพและเชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่และผู้ใหญ่ในบ้าน การมีสัมพันธภาพที่ดีต่อสมาชิกในครอบครัวนะคะ จะทำให้ครอบครัวเรามีความอบอุ่นนะคะ ก่อให้เกิดความสุข สมาชิกในครอบครัวก็รู้สึกมั่นคง แล้วก็ภูมิใจรักในครอบครัวของตนเองนะคะ แล้วก็สามารถที่จะพัฒนาปรับปรุงตัวเราได้ในการดำรงชีวิตในสังคมร่วมกับผู้อื่นนะคะ ได้อย่างมีความสุข ต่อไปนะคะ 1.2 การสร้างและรักษาสัมพันธภาพกับเพื่อนนะคะ เราเข้าสังคมในโรงเรียนนะคะ ก็ต้องมีเพื่อนร่วมห้องเรียนนะคะ ร่วมโรงเรียนนะคะ เรามาดูการสร้างสัมพันธภาพกับเพื่อนนะคะ พูดคุยกับเพื่อนด้วยอารมณ์แจ่มใส ใบหน้ายิ้มแย้ม ใช้คำพูดที่สุภาพ มีน้ำใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และแบ่งปันเพื่อน ให้ความช่วยเหลือเมื่อเพื่อนเดือดร้อนนะคะ ไม่เล่นกับเพื่อนรุนแรง ไม่รังแก ไม่แกล้ง ไม่เอาเปรียบเพื่อน ไม่ล้อเลียนเพื่อน ขอโทษเมื่อตนเองทำผิดต่อเพื่อน และรู้จักให้อภัยเมื่อเพื่อนทำผิดพลาด มีความจริงใจไม่โกหกหรือหลอกลวงเพื่อน รู้จักยอมรับฟังความคิดเห็นของเพื่อน ไม่เอาความคิดของตนเองเป็นหลัก มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ในการทำงานกลุ่ม หรือทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อน รู้จักเอาใจเขามาใส่ใจเรา เมื่อเพื่อนทำพลาด ควรพูดให้กำลังใจ ไม่เยาะเย้ย ปฏิบัติตนกับเพื่อนอย่างเหมาะสม การรักษาสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนนะคะ เป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้เพื่อนๆรัก อยากจะคุยกับเรา อยากจะเล่นด้วยนะคะ รวมถึงส่งผลให้การใช้ชีวิตร่วมกับเพื่อนเนี่ยได้อย่างมีความสุข แล้วก็เกิดความรักและความสามัคคีในหมู่เพื่อนค่ะ 1.3 การสร้างและรักษาสัมพันธภาพกับบุคคลอื่น ในชีวิตประจำวันเรานอกจากสมาชิกในครอบครัวแล้วนะคะ แล้วก็เพื่อนที่โรงเรียนแล้ว เรายังต้องพบเจอกับบุคคลอื่นนะคะ ทั้งที่เรารู้จักแล้วก็ไม่รู้จัก เพราะฉะนั้นการสร้างสัมพันธภาพที่ดีกับบุคคลอื่น จะทำให้ได้รับความรักและความชื่นชมนะคะ ซึ่งก็สามารถปฏิบัติได้ดังนี้ค่ะ 1. ยิ้มแย้มแจ่มใส ทักทายคนที่รู้จักไม่ทำหน้าบึ้งตึง 2. ใช้คำพูดที่สุภาพอ่อนหวาน ไม่ใช้คำหยาบคาย หรือก้าวร้าวกับผู้อื่น 3. แสดงกริยามารยาทที่สุภาพเรียบร้อย ให้ความเคารพผู้ใหญ่หรือผู้ที่มีอายุมากกว่า และรู้จักเกรงใจให้เกียรติผู้อื่น 4. ไม่เอาเปรียบหรือเห็นแก่ตัวกับผู้อื่น มีน้ำใจช่วยเหลือผู้ที่อ่อนแอกว่า มีความอดทนอดกลั้น รู้จักระงับความโกรธและให้อภัยผู้อื่น 6. รู้จักกล่าวขอบคุณ ขอบใจ และขอโทษกับผู้อื่นจนเป็นนิสัย กล่าวคำทักทายด้วยถ้อยคำที่สุภาพนะคะเด็กคนนี้นะคะ สวัสดีครับลุงอินจะไปไหนครับนะคะ ยกมือไหว้ทักทายผู้ใหญ่นะคะ คุณลุงก็บอกว่าจะไปทำธุระที่อำเภอหน่อยนะโอ๊ตนะคะ ก็ยกมือไหว้นะคะ ตอบรับนะคะกับเด็กชายนะคะ ต่อไปนะคะการรูปภาพนี้นะคะ การมีน้ำใจช่วยผู้สูงอายุทำให้ได้รับคำชื่นชมนะคะ ผมช่วยถือของครับคุณยายนะคะคุณยายกำลังถือส้มมาอยู่นะคะ เด็กชายคนนี้ก็มีน้ำใจช่วยถือนะคะ คุณยายบอกขอบใจมากจ้ะน่ารักจริงๆนะคะ แสดงให้เห็นว่าเด็กคนนี้น่ะมีน้ำใจนะคะ ช่วยผู้สูงอายุนะคะ จนได้รับคำชมค่ะ การช่วยเหลือผู้อื่นนะคะทำให้ได้รับไมตรีตอบกลับมานะคะดูอย่างสองภาพนี้นะคะ ขอบใจมากนะหนูเป็นเด็กที่มีน้ำใจจริงๆ ไม่เป็นไรครับ คุณลุงจะได้ข้ามถนนอย่างปลอดภัยนะคะจูงมือคุณลุงข้ามถนนนะคะ ข้ามทางม้าลายนะคะนี้นะคะน้าไปตลาดเลยซื้อมาฝาก ขอบพระคุณค่ะ หนูจะนำไปแบ่งให้น้องด้วยค่ะนะคะ เมื่อผู้ใหญ่ให้ของนะคะ เราก็ต้องกล่าวคำขอบคุณนะคะ แสดงถึงการมีมารยาทที่ดีงามค่ะนะคะ และทั้งหมดนี้นะคะ ถ้าเกิดเรารู้จักนะคะ การสร้างและการรักษาสัมพันธภาพกับผู้อื่นได้นะคะ ก็จะทำให้ได้รับมิตรไมตรีที่ดีนะคะ แล้วก็เป็นที่รักนะคะ แล้วก็เป็นที่ชื่นชมของผู้อื่นทุกๆคนนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูกิ๊กก็ขอจบการบรรยายต่อเพียงเท่านี้นะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะ แล้วก็ส่งงานในไลน์กลุ่มประจำห้องด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ